ไปดูความเคลื่อนไหวของทัพค้างคาวไฟสุโขทัย เอฟ ซี นะครับหลังจากที่แยกทางกับโค้ชหนุ่ยเฉลิมวุฒิสง่าพลหลังจากที่พาทีมรอดตกชั้นได้สำเร็จก็ทำการแต่งตั้งเฮดโค้ชคนใหม่เป็นที่เรียบร้อย
ใช่ ครับ ก็เป็นตัวเต็งนะครับราโดเมียร์
ครับ
ลิตอฟสกี้นะครับซึ่งเมื่อเลกที่สองที่ผ่านมาก็รับหน้าที่คุมทีมราชนาวีนะครับลุยศึกไทยลีกถึงแม้ว่าจะไม่รอดพ้น
อ่า ครับผม
จากการตกชั้นแต่ทรงบอลวิธีการมันชัดเจนขึ้น
ดี ครับ
นะครับก็เลยทำให้ มารับงานที่สุโขทัยได้นะเพราะว่าปีก่อนเนี่ยรอดมาแบบหวุดหวิด
อ่า ครับ
หวุดหวิดแบบจวนเจียจวนเจียนะสุดท้ายเนี่ยรอดมาได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะอยากจะต้องการการเปลี่ยนแปลงซึ่งอาจจะลองโค้ชนอกไปเลย
อ่า ครับผม ใช่
นะครับยกระดับทีมไปเลย
น่าสนใจแล้วก็อีกหนึ่งอย่างคือนักเตะตอนนี้
นะครับ ใช่
ปล่อยหลายคนมากทั้งไพโรจน์เอี่ยมมากยุทธพงศ์ศรีราครแล้วก็มีข่าวว่าจะเสียโบนิย่าอีก
อ่าใช่ครับ ครับ ใช่
โอ้โหจะดูว่า
นะครับข่าวรายวันเลย
ใช่จะเสริมนักเตะใครเข้ามาด้วย
นะครับ ใช่
สำหรับดีตอฟสกี้นะครับถือเป็นงานหนักนะสุโขทัยปีหน้า
ใช่ ต้องรอดูนะครับว่าในแผนการช่วงนี้ช่วงนี้ปิดฤดูกาลเนี่ยจะมีการขยับอะไรยังไงเพราะว่า
ครับ อ่า
สุโขทัยปีที่แล้วเนี่ยรอดมาแบบหวุดหวิดจริงๆนะต้องเสริมทัพดีๆหน่อยในปีนี้ครับ
ครับผม ครับผม